เมื่อสายลมหนาวหวนคืน ทุ่งนาที่เขียวขจีก็แปรเปลี่ยนเป็นเหลืองอร่าม คล้ายสื่อบอกให้เรารับรู้ว่า ฤดูกาลเก็บเกี่ยวกำลังจะมาถึง รวงข้าวถูกเคียวเกี่ยวมัดกอง รอวันกอบเก็บขึ้นยุ้งฉาง เช่นเดียวกับสายน้ำที่ไหลรินเอื่อย คล้ายกระซิบบอกว่า ค่ำนี้ได้ห่มลมหนาวแน่ ค่ะ อากาศหนาวอย่างนี้ มาประเดิมด้วยแกงอุ่นๆ รสนัวๆ อย่างแกงซัวหอยแก่งดีไหมคะ แน่นอนค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญก็ต้องมีหอยแก่ง ใบมะกรูด ขิง ข่า ตะไคร้ พริก หอมแดง เกลือ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำผักสะทอนและน้ำปลาค่ะ ลงมือกันเลยนะคะ เริ่มจากนำหอยแก่งมาตัดก้น คนไทยด่านเราจะเรียกว่าต่อยหอยค่ะ ทำเสร็จก็ล้างน้ำให้สะอาด เพื่อเอาโคลน ดิน แล้วก็ทรายออก หลังจากนั้นจะเตรียมเครื่องแกง นำขิง ข่า ตะไคร้ มาหั่นแล้วบุบหยาบๆ พอให้ได้กลิ่นหอม อย่าลืมหอมแดงด้วยนะคะ ถ้าจะให้ดี เผาพวกพริกและหอมก่อนบุบ จะเพิ่มความหอมให้เครื่องแกงยิ่งขึ้น พอน้ำเดือดให้ใส่เครื่องแกงลงไป ปรุงรสด้วยน้ำผักสะทอน แล้วก็น้ำปลาทีละน้อยๆก่อนนะคะ เพื่อความมั่นใจต้องชิมดูค่ะ หากรสอ่อนก็ให้ปรุงด้วยน้ำผักสะทอนเพิ่มค่ะ รสชาติขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เมื่อรสชาติได้ที่ให้ใส่หอยแก่ง เพิ่มรสเค็มด้วยน้ำปลาและเกลืออีกเล็กน้อย ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยหอมผักชีเพื่อเพิ่มความหอม ลองชิมรสอีกที เพราะน้ำหอยแก่งอาจทำให้น้ำแกงจืดลงได้ค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ ทานร้อนๆแก้หนาวได้ดีค่ะ สำหรับไทยด่านอีกจานหนึ่งของฤดูหนาว ก็คือต้มส้มอีปุ่ม ส่วนผสมหลักก็มีอีปุ่ม ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง น้ำปลา หอม พริก มะกอก มะเขือเครือ และก็ใบส้มป่อย หากบ้านไหนมีส้มอบแอบ ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ ออกรสเปรี้ยว ใช้แทนกันได้ค่ะ พร้อมยังคะ เริ่มจากการเตรียมเครื่องแกง บุบตะไคร้ พริก และล้างมะเขือเคือทิ้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยมาบุบหอมแดงผสมในเครื่องแกง เมื่อน้ำเดือดได้ที่ก็ให้ใส่เครื่องแกงที่เตรียมไว้ค่ะ ระหว่างนั้นให้เตรียมใบส้มป่อย เลือกเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ สับแบ่งเป็นส่วนๆมากน้อยแล้วแต่ความชอบค่ะ ถ้าเห็นน้ำแกงงวด ก็เติมน้ำเพิ่มได้ค่ะ
รสชาติมันก็จะหอมพริกแกงนะคะ แล้วก็มันจะหวานเนื้ออีปุ่มเพราะอีปุ่มมันเนื้อสดค่ะ มันก็จะหวานดีนะคะ แล้วก็หอมเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ จากใบส้มป่อยที่เราใส่เข้าไปอะค่ะ อืมหวาน
ปิดท้ายด้วยใบส้มป่อย ใบอ่อน สุกง่าย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำรับนี้คือหมกถั่วแต้ มีเฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือถั่วแต้ ถั่วเหลืองที่ผ่านกระบวนการหมักตามแบบพื้นเมือง จะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ นอกจากนี้ก็มีพวกพริก หอม ต้นหอมผักชี น้ำปลา แล้วก็เกลือ เริ่มจากโขลกถั่วแต้ให้แหลก เมื่อได้ที่ลองชิมรสว่าเค็มมากน้อยขนาดไหน ก่อนปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน และลองชิมรสอีกทีค่ะ
พอเสร็จแล้วค่ะถั่วมันก็จะออกรสชาติมันๆนะคะ มันจะมันๆที่เราก็ก็ปรุงรสเข้าไปค่ะใส่เกลือเข้าไปมันก็จะทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นเผื่อเราจะใส่ผักใส่เครื่องหอมค่ะ
เมื่อได้รสชาติตามต้องการ ให้ซอยหอมและพริก ก่อนโขลกพอให้ส่วนผสมเข้ากับเนื้อถั่วแต้ ปิดท้ายด้วยซอยต้นหอมและผักชีลงไป ก่อนคลุกเคล้าเบาๆ ให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ให้ตักถั่วแต้ห่อใบตอง ก่อนนำไปปิ้งบนเตาถ่าน คนไทยด่านเรียกว่าหมก ปิ้งให้หอม เป็นอันใช้ได้ค่ะสำหรับสุดท้ายของฤดูหนาวเป็นข้าวแดกงาค่ะ นิยมทำหน้านี้เพราะมีทั้งงาและข้าวใหม่ รับรองว่าหอมหวนชวนทานและทำง่ายมากค่ะ ค่ะ ส่วนผสมก็มีข้าวเหนียว งาแดกข้าว เป็นงาพื้นบ้านมีเฉพาะถิ่น นอกจากนี้ยังมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอ้อย แล้วก็เกลือ เริ่มจากเตรียมตำงาแดกข้าว ไม่ต้องคั่วใช้สดๆค่ะ เมื่องาแหลกให้ใส่ข้าวเหนียว น้ำตาลปี๊บ และตัดรสด้วยเกลือเล็กน้อย ตำให้เข้ากัน
อร่อยนะคะ แล้วก็ให้มันเข้าเครื่องดีๆอ่ะส่วนผสมทุกอย่างเราทยอยใส่ทีละชุดทีละชุด ข้าวงาน้ำตาลเกลือเงี้ยค่ะ มันจะได้ทั่วกัน
ฤดูหนาวบ้านเราได้ข้าวแดกงาสักก้อน ล้อมวงผิงไฟ ทานข้าวแดกงาไปก็อบอุ่นไม่น้อย ว่าไหมคะ